เอาแปรงแปรง
เหรอ
แปรงฟัน อย่าบีบเยอะดิบีบเยอะอ่าบีบพอบีบให้อ่ะ อ่ะพอแปรงฟัน ถูถูเออเออ ถุย พุด แฮ่เผ็ดอ่ะเผ็ดอ่ะ เผ็ดวะ เอาอีกเหรอเอาไหม เอออ่ะ เอาแปรง ถู ถุยดิ แปรงก่อนแปรงพอแล้ว เต็มแล้วนะเออถูถูถูหันหน้าดิ เงยหน้าดิอ้าปากดิ
ไม่
พอแล้ว อ้าปากก่อน อ้าปาก เช็ดปากก่อน ไหนแปรงฟันให้ดูก่อนเร็ว แปรงฟันให้ดูเร็ว หมดแล้ว แปรงฟันให้ดูดิ แปรงฟันทำไง แปรงฟันให้ดูนี่นี่ ออกโทรทัศน์นี่ แปรงฟัน
เหรอ
อย่า